กระต่ายแหย่เสือ เสือตัวหนึ่งกำลังนอนหลับอยู่ที่ใต้ต้นไม้ กระต่ายเดินผ่านมา เห็นเสือกำลังนอนหลับอยู่ นึกโกรธว่าเสือชอบจับกระต่ายกินนัก จึงถอนต้นหญ้าเอามาแหย่จมูกเสือ เสือตกใจตื่นขึ้น พอลืมตาเห็นว่ากระต่ายเป็นผู้เอาต้นหญ้ามาแหย่จมูกตน ก็ร้องห้ามว่าอย่าเล่นนา แล้วเสือก็หลับต่อไป กระต่ายถอนต้นหญ้ามาแหย่จมูกเสืออีก เสือโกรธมาก คำรามว่า เม เจ้ากระต่ายนี่ ข้าจะจับกินเสียเลย กระต่ายเห็นเสือโกรธก็วิ่งหนีไป เสือไล่ตาม กระต่ายวิ่งไปเจอขี้ควายเข้ากองหนึ่ง ก็คิดอุบายยั่วเสือได้ จึงไปเก็บดอกไม้มาปักรอบๆขี้ควายกองนั้น แล้วนั่งลง เอากิ่งไม้โบกไล่แมลงวัน ปากพึมพำว่า ข้าวเหนียวเปียกพระอินทร์ ใครมากินพระอินทร์จะแช่ง เสือเข้ามาใกล้ กระต่ายแกล้งทำเป็นไม่เห็น มือปัดแมลงวัน ปากพึมพำว่า ข้าวเหนียวเปียกพระอินทร์ ใครมากิน พระอินทร์จะแช่ง เสือเห็นกระต่ายทำดังนั้นก็สงสัย จึงถามว่า ทำอะไรน่ะ ก็คอยปัดแมลงวัน ไม่ให้มาตอมข้าวเหนียวเปียกของพระอินทร์ นี่ไงล่ะ กระต่ายตอบ และชี้ให้ดูกองขี้ควาย ซึ่งมีดอกไม้คลุมอยู่เต็ม เสือมองดูดอกไม้ แล้วพูดว่า น่ากินดีนี่ ขอลองสักคำเถอะนา ไม่ได้ดอก พระอินทร์ท่านสั่งให้คอยเฝ้า ไม่ให้ใครมากิน ใครขืนกินเข้าไปโดนสาปแช่งนะ เสือลังเล แต่ความอยากกินมีมากกว่า ก็อย่าให้พระอินทร์รู้สิ ขอสักคำเดียวเท่านั้นไม่ได้ กระต่ายตอบเสียงแข็ง และแกล้งพึมพำว่า ข้าวเหนียวเปียกพระอินทร์ ใครมากินพระอินทร์จะแช่ง เสืออยากกินมากขึ้นเถอะนา ขอกินคำเดียวเท่านั้น เราเป็นเพื่อนกันนะ กระต่ายแกล้งทำเป็นอิดเอือน ในที่สุดก็เอ่ยว่าตามใจกินก็กิน แต่ต้องให้ข้าวิ่งไปไกลๆก่อนนะ ขืนนั่งอยู่ที่นี่ พระอินทร์มาพบเข้า ว่าข้าปล่อยให้แกกินข้าวเหนียวเปียกของท่าน ข้าก็แย่ ตกลง เสือว่า เอ้า วิ่งไปสิ ให้ข้าร้องบอกเสียก่อนว่ากินเถอะ แกถึงจะลงมือกินได้ กระต่ายพูด เสือพยักหน้า กระต่ายรีบวิ่งไปโดยเร็วที่สุด เมื่อไปไกลพอสมควร เมื่อไปไกลพอที่เห็นว่าเสือจะตามไม่ทันง่ายๆ แล้วมันก็ตะโกนบอกว่ากินเถอะ เสือขมำเอากองดอกไม้เข้าเต็มที่ ขี้ควายเลอะเต็มหน้า ส่งกลิ่นเหม็นรุนแรง เสือร้อง อู้อู้ รู้สึกโกรธเป็นกำลัง ไอ้กระต่ายหลอกลวง จะต้องจับกินเสียให้ได้ เสือนึกพลางวิ่งตามกระต่ายไปโดยเร็ว ข้างฝ่ายกระต่ายเมื่อวิ่งได้มาพักหนึ่ง มาพบรังผึ้งเข้า ก็เกิดความคิดที่จะยั่วเสือขึ้นมาได้ จึงเอาท่อนไม้มาท่อนหนึ่ง นั่งลงแล้วพึมพำว่า เสียงฆ้องพระอินทร์ ใครได้ยินจะเป็นสุขนัก เสือไล่ตามมาทัน เห็นกระต่ายนั่งถือท่อนไม้หลับตา แล้วพึมพำอยู่ก็สงสัยนัก จึงถามว่าทำอะไรน่ะ เฝ้าฆ้องพระอินทร์นะสิ ฆ้องพระอินทร์ดียังไง เสือสงสัย อ๋อ ก็มีเสียงเพราะที่สุดละ ใครได้ยินเข้าจะเป็นสุขมากทีเดียว กระต่ายตอบ เสือได้ยินดังนั้นก็เกิดอยากได้ยินเสียงฆ้องขึ้นมาทันที ช่วยตีให้ฟังสักทีเถอะนา ไม่ได้ไม่ได้ พระอินทร์ท่านสั่งไว้ ไม่ให้ใครตีฆ้องนี้เป็นอันขาด ข้าจึงต้องมาคอยเฝ้าอยู่ไงล่ะ เถอะนา ข้าตีเองก็ได้ กระต่ายแกล้งทำเป็นอิดเอื้อน ในที่สุดก็บอกว่าตามใจ แต่ต้องให้ข้าวิ่งไปให้ไกลเสียก่อน ขืนนั่งอยู่ที่นี่ พระอินทร์รู้ว่าข้าปล่อยให้แกตีฆ้องของท่าน ข้าก็แย่ ตกลงวิ่งไปเร็วๆเข้าสิ ต้องให้ข้าบอกว่าตีเถอะเสียก่อนนะจึงค่อยตี เสือพยักหน้า กระต่ายรีบวิ่งออกไปโดยเร็วที่สุด เมื่อไปไกลพอเห็นเสือจะตามไปไม่ทันแล้ว กระต่ายก็ร้องตะโกนบอกว่าตีเถอะ เสือยกท่อนไม้ขึ้นฟาดตูมลงไปที่รังผึ้ง รังผึ้งแตกกระจาย ฝูงผึ้งกลูเข้าเล่นงานเสือ ต่อยหน้าตาเสือบวมหมด เสือรู้สึกโกรธยิ่งนัก ไอ้กระต่ายหลอกลวง คอยดูนะ จะจับกินเสียให้ได้ เสือคำราม แล้วมันก็ออกวิ่งไล่ตามกระต่ายไปโดยเร็วที่สุด กระต่ายวิ่งไปวิ่งไปนึกในใจว่าทีนี้เสือคงจะเจ็บไม่น้อยสมน้ำหน้า อยากจับพวกกระต่ายกินเก่งนัก แต่เสือก็คงโกรธมากเหมือนกัน กระต่ายคิดเราจะต้องรีบหนีไปให้พ้น พอดีกระต่ายวิ่งมาถึงริมแม่น้ำจะข้ามไปก็ไม่ได้ ขืนคอยอยู่ประเดี๋ยวเสือก็จะตามมาทัน กระต่ายคิดอยู่ครู่หนึ่งก็นึกถึงอุบายขึ้นมาได้ จึงร้องตะโกนลงไปที่แม่น้ำว่าจระเข้ทั้งหลายเร็วๆเข้า พระอินทร์รับสั่งให้หา จระเข้ได้ยินเข้าก็ตกใจกลัว พากันรีบลอยขึ้นมาอยู่บนผิวน้ำ กระต่ายบอกว่าพระอินทร์ท่านสั่งให้เราไปธุระทางฝั่งโน้น ให้พวกท่านเรียงแถวเข้าเป็นสะพานให้เราเดินข้ามไปเดี๋ยวนี้ กระต่ายจระเข้รีบทำตาม แต่กระต่ายก็ข้ามน้ำไปไม่ได้ตลอด จระเข้แก่ตัวหนึ่งรู้ว่าเป็นอุบายของกระต่าย พอกระต่ายมาถึงตนก็แกล้งดำน้ำลงไปเสีย กระต่ายตกลงไปในน้ำรู้สึกกลัวเป็นอันมาก จระเข้รู้ทันเราเสียแล้ว มันนึกเราไม่ควรหลอกเขาเลย ตอนที่จระเข้แก่ดำน้ำลงไปนั้น เป็นตอนใกล้ฝั่ง กระต่ายจึงตะเกียกตะกายขึ้นฝั่งได้ แต่ก็สำลักน้ำหลายครั้ง พอขึ้นฝั่งได้ กระต่ายรีบวิ่งหนีไปไม่เหลียวหลัง เมื่อเสือมาถึงฝั่งแม่น้ำ กระต่ายก็วิ่งไปไกลเสียแล้ว อ่านเสริมเพิ่มความรู้ กระต่ายน้อยน่ารัก กระต่ายเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม มีรูปร่างหน้าตาน่ารัก แพร่พันธุ์ได้รวดเร็ว กระต่ายมีหูยาวเป็นแผ่นบาง ตามีขนาดใหญ่โปนออกมา นอกเบ้าตา กระต่ายมีหลายสี กระต่ายสีขาว ปกติจะมีตาสีแดงก่ำ เราจึงมักพูดกันว่ากระต่ายตาแดง กระต่ายมีฟันทั้งหมด 28 ซี่ แต่ฟันหน้า ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ประจำตัวของกระต่ายนั้นมีสองซี่ เป็นฟันบนสี่ซี่ ฟันล่างสองซี่ แตกต่างจากหนู ซึ่งมีฟันบนสองซี่ ปากของกระต่ายมีขนาดเล็ก มีรอยผ่ากลางบริเวณริมฝีปาก หนวดของกระต่ายเป็นเส้นยาว ขนมีสองชั้น หนานุ่มปุกปุย กระต่ายมีขาหน้าสั้น ขาหลังยาวและแข็งแรงมาก เมื่อตกใจต้องการหนีอย่างรวดเร็ว มันจะใช้ขาหลังกระโดดหรือกระโจน สัญลักษณ์ประจำตัวอีกอย่างหนึ่งของกระต่าย คือหางสั้นและมีขนเป็นพวง ใช้หางส่งสัญญาณต่างๆ ระหว่างกระต่ายด้วยกัน เมื่อกระต่ายตกใจ หางของมันจะกระดกขึ้น กระต่ายเป็นสัตว์ที่มีอยู่ทั่วไปในประเทศไทย และมีอยู่แทบทุกที่ทั่วโลก ประเทศไทยในอดีตมีกระต่ายให้พบเห็นได้ตามทุ่งหญ้าทั่วไป คนไทยจึงคุ้นเคยกับกระต่ายมาช้านาน แต่ปัจจุบันไม่มีให้เห็นดังแต่ก่อน อันเป็นผลจากการถูกล่า ในปัจจุบันคนนิยมเลี้ยงกระต่ายไว้ดูเล่น และมีผู้เลี้ยงเป็นอาชีพด้วย